สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า ลองทำในวัน ที่รู้สึกดาวนะคะ7วิธีเรียกคืนความมั่นใจให้กลับมาเต็มร้อยทำแล้วชีวิตแฮปปี้ขึ้นเยอะนะคะ วันไหนที่เราจิตตกนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้าหากใครกำลังรู้สึกแย่กับตัวเอง อยู่ในช่วงนี้ก็ต้องรีบนะคะตามมา ส่อง7วิธีเรียกคืนความมั่นใจ แล้วลองทำตามกันดูนะ รับรองได้เลยว่าจะช่วยให้รู้สึกดี และภูมิใจในตัวเองมากกว่าเดิมแน่นอนนะคะ เขาบอกว่า ฮัลโหล มีสาวไหนกำลังรู้สึกดาวนอยกับตัวเองอยู่หรือเปล่า เราว่าจะต้องมีสาวชิคจำนวนไม่น้อยเลยนะ ที่รู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าพูดหรือแสดงความคิดเห็นออกไป เพราะคิดว่าตัวเองอาจจะทำผิดพลาด หรือคิดว่าความสามารถยังสู้คนอื่นไม่ได้ ถึงแม้ อาการแบบนี้จะดูเหมือนเป็นเรื่องปกติทั่วไป แต่ก็อาจจะทำให้เราพลาดอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต เพราะมัวแต่กล้าๆกลัวๆอยู่แบบนี้ แถมยังทำให้ชีวิตแบบไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขกับตัวเองเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสาวๆ อยากเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ นะคะ New Me ที่ดีกว่าเดิม ก็ต้องลองทำตาม 7 วิธีเรียกคืนความมั่นใจให้กลับมาเต็มร้อยอีกครั้งนะคะ หากวันไหนที่รู้สึกไม่มีความมั่นใจ หรือคิดว่าตัวเองไม่ดีพอเหมือนใครเขา แค่ลองทำตามเทคนิคเหล่านี้ก็จะแฮปปี้ขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ข้อที่1เขาบอกว่าทำความ เข้าใจและยอมรับตัวเองให้ได้ ถ้าอยากจะเรียกคืนความมั่นใจกลับมาอีกครั้ง สิ่งแรกที่สาว ชิคต้องทำก็คือ การทำความเข้าใจและยอมรับตัวเองให้ได้นั่นเอง เพราะว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตมันสามารถคลี่คลายลงไปได้ ก็ต่อเมื่อตัวของเราเอง ทำใจยอมรับกับความเป็นจริงให้ได้ก่อน มันก็จริงอยู่ที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เก่งเหนือใครเขา อาจจะไม่ได้มีความสามารถที่โดดเด่น หรือเป็นคนที่ทำอะไรออกมาเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง แต่เชื่อสิว่า คนเราทุกคนก็ต้องมีจุดเด่น หรือสิ่งที่ถนัดในแบบฉบับของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบคนอื่นๆไปซะทุกเรื่อง หากยอมรับในความจริง ข้อนี้ ก็จะเรียกความมั่นใจกลับมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ข้อที่2 หยุดบั่นทอนกำลังใจด้วยคำพูดร้ายๆ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง สาวชิคเคยได้ยินเพลงนี้หรือเปล่าคะ เรา ขอบอกเลยนะว่าเนื้อเพลงเนี้ยมันคือจริง และในบางครั้งการที่เราขาดความมั่นใจมันเกิดจากที่ตัวเราชอบใช้คำพูดร้ายๆ ดูถูกตัวเองอยู่เสมอ อย่างเช่น ฉันคนเนี้ยมันโง่ สู้คนอื่นไม่ได้หรอก ทำไมทำอะไรไม่สำเร็จเหมือนคนอื่นบ้าง ประโยคแย่ๆเหล่านี้ นี่แหละ ที่เป็นตัวการ บั่นทอนกำลังใจอย่างรุนแรง ยิ่งพูดทุกวันก็ยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองลงไปเรื่อยๆ ทางที่ดีแทนที่จะพูดจาดูถูกตัวเองก็ควร เปลี่ยนมาให้คำพูดดีๆ หรือพูดชมตัวเองบ้างว่าวันนี้ทำได้ดีมาก แค่นี้ก็เก่งแล้ว ไม่เป็นไร ค่อยเริ่มใหม่อีกครั้ง ก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกดี และมีความมั่นใจขึ้นกว่าเดิมได้แล้ว 3. มองข้ามเรื่องแย่ๆ แล้วโฟกัสในแง่ดี หากเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย มัวแต่นึกถึงเรื่องแย่ๆ ทั้งที่มันยังมาไม่ถึง ก็ไม่ต้องแปลกใจไปหรอก นะ ที่สักวันหนึ่งความมั่นใจมันจะถดถอยลงไปเรื่อยๆ จนไม่มีเหลือ เพราะว่ายิ่งคิดยิ่งกังวล ยิ่งเครียด ก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ ไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เพราะความกลัว ฉะนั้นสาวชิคควรจะมองข้ามเรื่องไม่ดี หรืออดีตร้ายๆที่ผ่านไป แล้วหันมาโฟกัสกับปัจจุบัน และทำให้มันดีที่สุดจะดีกว่านะ ถ้าที่ผ่านมาเราเคยทำผิดพลาดก็ขอให้คิดซะว่าสิ่งนั้นมันเป็นบทเรียนและเป็นประสบการณ์ที่จะสอนให้เราไม่ทำพลาดซ้ำแบบเดิมอีกก็พอ อย่าปล่อยให้เรื่องร้ายมาฉุดรั้งตัวเรา ให้ไปใน ตัวเรา นะคะ ไม่ไปไหนเด็ดขาดนะคะ 4. ขยันพัฒนาความสามารถอยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถหรือเก่งสู้คนอื่นๆไม่ได้ การมัวแต่นั่งนอย นั่งน้อยใจ นั่งบ่นซ้ำๆไปแบบนี้ ก็คงไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมา สู้เอาเวลาที่มีอยู่นี้ไปขยันพัฒนาความสามารถตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ อย่างที่เขาว่ากันว่า อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน ถ้าอยากจะมีความมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้ ก็เรียนรู้ให้มาก ฝึกฝนให้บ่อย หากมี เรื่องไหนที่ถนัดอยู่แล้วก็พัฒนาให้กลายมาเป็นจุดเด่นของตัวเอง หรือเรื่องไหนที่ไม่เก่ง ไม่เคยรู้มาก่อนก็ลองศึกษาเรียนรู้มันไป เท่านี้ก็ทำให้เรากลายมาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ไม่รู้สึกด้อยกว่าใครหน้าไหนแล้วล่ะค่ะ 5. ฉลองความสำเร็จก้าวเล็กๆบ้าง ไม่ว่าคุณสาวๆ อยากจะแก้ปัญหาอะไรก็ตาม ควรเริ่มจากก้าวเล็กๆจะดีกว่า อย่าเพิ่งคิดการใหญ่ ที่มันไกลตัวเกินไปนะ เรื่องของการสร้างความมั่นใจกับตัวเองด้วยเช่นกัน แทนที่จะคิดเปลี่ยนตัวเองแบบ ปุบปับทันควัน ก็ควรเริ่มจากการปรับเปลี่ยนนิสัยไปทีละเล็ก ทีละเล็กทีละน้อย ลองชื่นชม หรือให้รางวัลตอบแทนตัวเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้าง เช่นถ้าวันนี้เธอกล้าพูดหรือแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกไป ก็ควรชื่นชมว่าทำดีได้ มากๆแล้ว หรือหากทำอะไรสำเร็จตามแผนที่วางไว้ ก็อาจจะซื้อของที่อยากได้ให้กับตัวเอง วิธีนี้ก็จะช่วยเติมเต็มความ สุขทำให้รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น และมีกำลังใจทำดีตลอดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 เขาบอกว่า ยิ่ง ภาพ ลักษณ์ดีก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจนะคะ เคยเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาที่มองคนที่แต่งตัวดูดี เราก็มักจะรู้สึกว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีความมั่นใจ มีบุคลิกภาพที่ดี ทั้งๆที่อาจจะยังไม่ทันได้รู้จากตัวตนหรือนิสัยใจคอที่แท้จริงของเขาเลยสักนิด นั่นก็เพราะว่าภาพลักษณ์ภายนอก มีผลต่อความมั่นใจด้วยเหมือนกันนั่นเอง รูปแบบนี้ รู้แบบนี้ แล้วหากคุณสาวๆอยากจะเปลี่ยนลุคมาเป็นสาวมั่น หรือเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองก็ต้องหันมาเริ่มต้นดูแลตัวเองให้เป็นบ้างนะ เช่นออกกำลังกายดูแลรูปร่าง ทาครีมบำรุงผิวแต่งหน้าแต่งตัว หรือทำผมให้สวยเป๊ะ เวลาที่ส่องกระจกแล้วเห็นความสวยของตัวเอง จะได้รู้สึกมั่นใจและกล้าที่จะทำอะไรมากขึ้น นะคะ 7 เตรียมพร้อมกับความผิดหวังให้เป็น ลองถามตัวเองดูสิคะว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ มันเกิดจากที่ตัวเรากลัวความผิดหวังหรือเปล่า เพราะหลายคนไม่กล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง ก็เป็นเพราะ กลัวผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่เป็นไปตามที่หวัง จนกลายเป็นกดดันตัวเองมากจนเกินไป และทำให้ความมั่นใจค่อยๆลดหายไปเรื่อยๆ ดังนั้น สาวชิคต้องเตรียมพร้อมกับความผิดหวังให้เป็น ยอมรับให้ได้ว่าไม่มีใครจะสมหวังดั่งใจไปทุกเรื่องหรอกนะ มันต้องมีบ้าง หรือบางจังหวะเวลาที่อาจเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ ขอเพียงแค่เราทำทุกอย่างให้เต็มที่ ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ ต่อให้ผลที่ออกมามันจะดีหรือร้าย ก็ไม่มีอะไรต้องเสียดายแล้วนะคะ ถ้าอยากเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม ก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองนี่แหละนะคะ หลังจากเนี้ยนะคะ ให้ลองนะคะ หาวิธีนะคะ เรียกคืนความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ อย่าง 7 ข้อเนี่ยที่จินอ่านให้ฟังเนี่ยก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ เรื่องแบบนี้มันต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบเร่งกดดันตัวเองนะคะ พอวันใดวันหนึ่งที่คุณสาวๆนะคะ กลายมาเป็นคนที่มีความมั่นใจกล้าคิดกล้าทำนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเปิดทางหรือเปิดโอกาสดีๆนะคะ เข้ามาให้กับชีวิตอีกด้วยนะคะ ยังไงแล้วสู้ๆนะคะ จินมั่นใจว่าทุกคนต้องทำได้อย่างแน่นอนนะคะ ยังไงคลิปนี้จินก็ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ